ประกาศด่วน ปิดด่านผ่านทางบกไทยมาเลเซียชั่วคราว หวั่นโควิด-19 ระบาด สถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประกาศด่วน กรณีการปิดด่านผ่านแดนทางบก ไทยมาเลเซีย ชั่วคราว เพื่อยับยั้งการระบาดของไวรัสโคโรนา เนื้อหาระบุว่า สถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ขอเรียนเรื่องประกาศเพิ่มเติมกรณีการปิดด่านผ่านแดนทางบกไทยมาเลเซีย ชั่วคราว ของทางฝั่งไทยในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 1. ผู้ว่าราชการทั้ง 4 จังหวัด อันได้แก่ จังหวัดสงขลา จังหวัดสตูล จังหวัดยะลา และจังหวัดนราธิวาส ประกาศเพิ่มเติมกรณีปิดด่านผ่านแดนทางบก รวมถึงท่าเรือ ระหว่างไทยมาเลเซีย โดยระงับการเดินทางเข้าออกไทย ของบุคคลทุกสัญชาติ รวมถึงคนไทยในมาเลเซียที่จะเดินทางกลับประเทศไทย ยกเว้นรถบรรทุกขนส่งสินค้าที่เข้าออกได้เฉพาะบางจุด ซึ่งจะมีผลตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ 23 มีนาคม 2563 เป็นต้นไป สำหรับคนไทยที่ประสงค์จะเดินทางกลับไทย สามารถเดินทางกลับไทยได้ทางอากาศเท่านั้น 2. สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ได้กำหนดให้ผู้โดยสารสัญชาติไทยที่เดินทางทางอากาศไปยังประเทศไทย ต้องแสดงเอกสารก่อนขึ้นเครื่องบินดังนี้ 1. ใบรับรองแพทย์ ยืนยันว่ามีสุขภาพเหมาะสมต่อการเดินทางทางอากาศ ซึ่งสามารถเข้าไปติดต่อกับทางโรงพยาบาลหรือคลินิกต่างๆ ในมาเลเซีย รวมทั้งที่สนามบินกรุงกัวลาลัมเปอร์ทั้งสองแห่ง ให้ออกใบดังกล่าวได้ 2. หนังสือรับรองการเดินทางกลับประเทศไทยที่สถานเอกอัครราชทูต สถานกงสุลใหญ่ หรือกระทรวงการต่างประเทศ ออกให้คนไทยในมาเลเซียที่ต้องการเดินทางกลับไทยทางอากาศ โดยสามารถขอหนังสือรับรองการเดินทางกลับไทยที่สถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ผ่านบริการออนไลน์ ทั้งนี้ท่านต้องใช้ใบรับรองแพทย์ในการกรอกเพื่อขอเอกสารรับรองจากสถานเอกอัครราชทูต 3. สถานเอกอัครราชทูตได้เพิ่มช่องทางการติดต่อสำหรับกรณีฉุกเฉินในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยสามารถติดต่อได้ที่สายฮอตไลน์ชั่วคราว โทรมือถือหมายเลข 017 700 4822 หรือหมายเลข 011 1172 1963 หรือหมายเลข 011 1160 8379